แม้ชีวิตได้ผ่านเลยวัยแห่งความฝัน วันที่ผ่านมาไรจุดหมาย ฉันเรียนรู้เพื่ออยู่เพียงตัวและจิตใจ เป็นมิตรแท้ที่ดีต่อกัน เหมือนชีวิตพันผ่านคืนวันอันเปลี่ยวเหงา ตัวเป็นของเราใจของใคร มีชีวิตเพื่อสู้คืนวันอันโหดร้าย คืนที่ตัวกับใจไม่ตรงกัน คืนนั้นคืนไหนใจแพ้ตัว คืนแล้ววันอันน่ากลัวตัวแพ้ใจ ท่ามกลางแสงสีสิวิไล อาจหลงทางไปไม่ยากเย็น คืนนั้นคืนไหน ใจเพ้อฝัน คืนและวันฝันไป ไกลลิบโลก ดังนกน้อยลิ้วลองลอยแรงลมโบก พออับโชคตกลงกลางทะเลใจ ทุกชีวิตดิ้นรนค้นหาแต่จุดหมาย ใจในร่างกายกลับไม่เจอ ทุกที่เกิดซ้ำเพราะใจนำพำเพอ หาหัวใจให้เจอก็เป็นสุข คืนนั้นคืนไหนใจแพ้ตัว
ครับสวัสดีครับอยู่ผมตูมตามซาวคนเดิมนะครับ วันนี้นะฮะผมจะมารีวิวนะครับ เทสเสียงแล้วก็จัดโปรโมชั่นนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นลำโพงเสียงกลางโครงปั๊ม สิบ นิ้วนะจะเอาไปเล่น mid low ก็ได้เล่นแนวเสียงกลาง ชัดๆใสๆก็ได้นะครับนะใครชอบแนวแบบว่าดังๆใครเป็นสายรถแห่สายแห่สายโชว์นะครับนะชอบเสียงกลางดอกใหญ่ๆนะทุกวันนี้เขาเล่น mid low กันนะฮะใครชอบแบบว่าเสียงร้องแบบว่ากว้างๆกังวานนะครับนะตัวนี้เป็นเสียงกลางโครงปั๊มสิบนิ้วนะครับเดี๋ยวขึ้นรถก่อนแป๊บหนึ่งนะฮะเดี๋ยวให้ดูนะครับเป็นเสียงกลางโครงปั๊มสิบนิ้วฮะตัวนี้นะครับเป็นแม่เหล็กเส้นผ่าศูนย์กลางขนาดหนึ่งร้อยสี่สิบมิลนะฮะแม่เหล็กหนายี่สิบมิลครับนะ ตัวนี้ใช้บอยขนาดห้าสิบมิลครับนะใครที่เคยติดตามผมอยู่นะฮะตัวนี้จะ งานดีครับลูกค้าเป็นงานโรงงานไทยด้วยนะลูกค้านะ ผมรับประกันนะฮะลูกค้าใครที่ฟังอยู่ตอนนี้รบกวนใส่หูฟังกันด้วยนะครับเพราะว่านะฮะการฟังเพลงผ่านหูฟังมันจะได้อรรถรสในการฟังย่านความถี่เสียงมันจะครบกว่าเราฟังผ่านโทรศัพท์มือถือนะครับนะ รบกวนใส่หูฟังกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะแจ้งราคาพิเศษวันนี้นะครับใครรับตอนนี้นะผมจะบอกราคาพิเศษรับไปคู่ละ หนึ่งพันสองร้อย บาทคู่ละ หนึ่งพันสองร้อย บาทเท่านั้นลดราคาให้นะฮะช่วงนี้เป็นช่วงโควิดผมบอกตรงๆนะครับว่าทุกคนทุกท่านนะครับลำบากกันนะครับใครที่ทำรถแห่รถโชว์ตอนนี้นะครับผมเป็นกำลังใจให้ทุกคนทุกท่านนะครับขอให้โรคมันหายนะครับโดยไวนะครับเราก็จะมานะมาจอยกันเหมือนเดิมนะครับนะซึ่งผมก็เป็นร้านขายนะก็ส่งไปตามร้านติดตั้งเสียงต่างๆนะครับนะก็ฝากไปถึงนะครับใครที่ทำรถแห่รถโชว์อยู่อ่ะเอาตัวนี้ไปนะครับผมให้ราคาพิเศษนะครับกับช่วงโปรโมชั่นโควิดตอนนี้นะครับรับไปคู่ละ หนึ่งพันสองร้อย บาทใครพร้อมโอนเงินผมจัดส่งฟรีด้วยแต่ถ้าใคร ต้องการเก็บเงินปลายทางเนาะไม่เชื่อใจไม่ไว้ใจกลัวผมโกงก็ ขออนุญาตเก็บค่าส่งหน่อยแล้วกันนะครับนะก็เดี๋ยวผมจะแจ้งรายละเอียดการติดต่อสั่งซื้อไว้ที่หน้าจอไม่ว่าจะเป็น Facebook เบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ ใครสะดวกติดต่อช่องทางไหนติดต่อได้เลยโอเคนะครับสำหรับวันนี้ตูมตามซาวต้องขออนุญาตลาไปก่อน